พบกับ Lilou อูฐน้อยนักบำบัด ทีมพนักงานประจำสนามบินที่น่ารักที่สุดในโลก มีสมาชิกใหม่เพิ่มอีกหนึ่งตัว ซึ่งก็คือเจ้า Lilou อูฐน้อยนักบำบัด Lilou ทำงานให้กับ Wag Brigade โปรแกรมการบำบัดด้วยสัตว์ของสนามบินนานาชาติ SAN FRANCISCO อะไรคะ มีปัญหาเหรอ ไม่ต้องกลัว Lilou มาช่วยแล้ว Lilou เป็นหมูสายพันธุ์ Juliana และเป็นน้องหมูนักบำบัดประจำสนามบินตัวแรกในสหรัฐอเมริกา หมูสาวตัวเนี้ยได้รับการรับรองโดยโปรแกรมการบำบัดของ เอส พี ซี เอ ซึ่งสัตว์ทุกตัวจะถูกคัดเลือกอย่างระมัดระวัง พวกมันจะสวมใส่เสื้อที่มีข้อความว่า Pet Me เพื่อขอให้ลูบขน เป็นการส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้สนามบิน คริส เบิร์ช ผู้อำนวยการสนามบินกล่าวว่า นับตั้งแต่เปิดตัวในปี สองพันสิบสาม ที เอส เอฟ โอ Wag Brigade ได้กลายเป็นที่ชื่นชอบในหมู่นักเดินทาง น้องอูฐตัวนี้น่ะ นอกจากจะน่ารักแล้ว ยังแสดงโชว์ได้ด้วยนะ เล่นเปียโนก็ได้ นอกเหนือไปจาก Lilou แล้ว กองพลกระดิกหาง มีพนักงานรวมตั้ง สามร้อย ตัว ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวและกระต่าย หากคุณสนใจทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lilou หรือต้องการที่จะเห็นภาพแสนน่ารัก ลองติดตามบัญชี ไอ จี ของเธอดูนะ at lillo underscore sfp เห็นแล้วอยากได้มาเลี้ยงสักตัวไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ